ถ้าพูดถึงหนังผีจีนที่เป็นระดับตำนานของวงการแล้ว ผีกัดอย่ากัดตอบ คงเป็นเรื่องแรกๆที่นึกขึ้นมาในหัวใครหลายคน ภาพยนตร์หลวงจีนปราบผีสุดฮิตที่ผสมผสานความสยอง เสน่ห์ความตลก และกังฟูแอคชั่นได้อย่างลงตัว วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนรอยตำนานหนังที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักกับผีกองกอย แม้หลายคนจะเรียกว่ามันเป็นหนังผีจีน แต่จริงๆแล้วมันคือหนังจากฮ่องกงครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ในยุคนั้นเรียกว่าเป็นยุคทองของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงเลยก็ว่าได้ และท่ามกลางหนังคุณภาพเหล่านั้น ผีกัดอย่ากัดตอบก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ด้วยแนวคิดที่ว่าแค่ความน่ากลัวมันไม่พอ เราจะใส่ทุกอย่างมันลงไป ทั้งความหลอน ความฮา และแอคชั่นกังฟูสุดมัน ผลที่ได้คือตัวหนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในไทยเนี่ยก็หาดูกันให้ควักเลย ยิ่งถ้าได้ดูภาคไทยแล้วก็ยิ่งเพิ่มความฮาเข้าไปอีก และเรื่องนี้ก็เป็นหนังฮ่องกงที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักกับผีกองกอยอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว ตำนานเจียงซือ แวมไพร์ชาติจีน โดยหนังเรื่องนี้เป็นผลงานกำกับของลิกกี้หลิว เขาได้หยิบเอาตำนานของเจียงซือหรือผีดิบจีนมาใช้ในหนัง ในสมัยโบราณ ชาวจีนเชื่อว่าศพที่ไม่ได้รับการฝังอย่างเหมาะสมจะฟื้นขึ้นมาเป็นผีดิบและออกอาละวาดด้วยโครงสร้างร่างกายที่แข็งทื่อจากการตายมาเป็นเวลานาน ทำให้พวกมันต้องกระโดดแทนการเดิน และนี่จึงเป็นที่มาของผีกองกอยที่กระโดดอยู่ในหนังแบบนี้นี่แหละครับ ตัวหนังเองก็ยังได้หยิบความเชื่อเรื่องการไล่ผีแบบจีนโบราณมาใช้เป็นจุดอ่อนของผีกองกอยด้วย เช่น ยันอาคม ผ้ายันสีเหลืองที่มีอักขระศักดิ์สิทธิ์ เมื่อติดลงไปที่หน้าผากของผีจะสามารถสะกดความเคลื่อนไหวของผีได้ การกลั้นหายใจ จุดอ่อนของพวกผีกองกอยคือพวกมันไม่สามารถมองเห็นได้ หากเรากั้นหายใจไว้ก็จะทำให้มันมองไม่เห็นพวกเรานั่นเอง ข้าวเหนียวซึ่งมีฤทธิ์ของพลังบริสุทธิ์สามารถดูดซับพลังชั่วร้ายและอาคมของพวกผีร้ายได้ ซึ่งในหนังก็มักจะใช้ข้าวเหนียวมาเป็นยารักษาในกรณีที่โดนผีกัดด้วย แล้วก็ยังมีจุดอ่อนอื่นๆอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าช่างมันเถอะ เพราะไอ้ที่ผมว่าไปทั้งหมดเนี่ยหนังมันเอามาทำฮาทั้งนั้น อย่างฉากกลั้นหายใจเนี่ยผมจำไม่ลืมเลยที่พวกตัวเอกมันกลั้นหายใจกันจนจะหมดลม ก็เลยไปจิ้มรักแร้อีกคนให้ไอ้คนนั้นมันหลุดหายใจออกมา บอกเลยว่าฉากเนี่ยโดนเส้นจัด โดยผีกัดอย่ากัดตอบหลักๆแล้วก็จะมีอยู่ ห้า ภาคไม่นับภาค spin-off ซึ่งแต่ละภาคก็มีความสนุกเอกลักษณ์และกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปในทุกภาค ทั้งผีสาวคลั่งรัก ผีเด็กตัวปุกปิก หรือแม้กระทั่งผีชุบแป้งทอดก็มีมาแล้ว อย่างเช่นในภาคแรกก็จะมีตัวเอกเป็นอาจิว นักพรตเต๋ากับสองลูกศิษย์ไออ่ำตัวฮากับอาโจตัวซื่อบื้อ พวกเขาได้รับจ้างจากลูกเศรษฐีให้ไปดูศพของพ่อที่ตายไปแต่ปรากฏว่าพ่อของเขาดันฟื้นขึ้นมาเป็นผีดิบซะงั้น แถมไอ้อ่ำยังมาโดนข่วนจนกำลังจะกลายร่างเป็นผีดิบอีก ส่วนด้านอาโจก็โดนผีสาวคลั่งรักตามรังควาน จนสุดท้ายก็เกิดเป็นเรื่องราวสุดป่วนแบบที่เราได้ดูกันนี่แหละครับ หลังจากภาคแรกได้ถูกฉายออกไป ก็ประสบความสำเร็จและโด่งดังเป็นอย่างมาก จนไม่นานภาคอื่นๆ ก็ออกต่อมาเรื่อยๆเลย แม้แต่ละภาคจะเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์หลักความสยองที่ทำให้กลัวและฮาไปตามๆกัน สิ่งที่ทำให้หนังที่ดูเหมือนจะบ้าๆบอๆนี้ประสบความสำเร็จ คือความเป็นเอกลักษณ์ของหนังที่หาใครเหมือนได้ยากในยุคนั้น หรือแม้แต่ในยุคนี้ก็ยังไม่เห็นหนังเรื่องไหนที่ดูแล้วให้ feel ได้คล้ายกับเรื่องนี้เลย เทคนิคการทำหนังที่ดีในระดับหนึ่ง ต้องขอย้ำนะครับว่ามันเป็นหนังจากยุค แปดสิบ ซึ่งการที่หนังเอเชียจะมีแอคชั่นที่ลื่นไหล เอฟเฟกต์ตูมตามที่ทำออกมาได้ดีอย่างเรื่องนี้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคน แสดงได้ตลกเป็นธรรมชาติมาก โดยเฉพาะกับหลินเจิ้งเอิงที่รับบทเป็นอาจารย์จิ๋วเนี่ย เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแจ้งเกิดของเขาเลยครับ แม้ว่าในปัจจุบันเขาและริกกี้ฮุยที่รับบทเป็นไออ่ำจะเสียชีวิตไปทั้งคู่แล้วก็ตาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวของตำนานผีกัดอย่ากัดตอบที่พิสูจน์แล้วว่ากาลเวลาไม่สามารถฆ่าความคลาสสิกได้ แม้ทุกวันนี้เราจะได้ดูหนังโปรดักชันสุดอลังการ แต่เสน่ห์ของเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นอะไรที่หาดูได้ยากสุดๆ ใครจะไปคิดว่าการปราบผีดิบด้วยข้าวเหนียว จะกลายเป็นความคลาสสิกที่คอหนังหลายคนต้องจดจำ ถ้าหากไม่มีหนังเรื่องนี้ เราอาจไม่รู้จักกับผีกองกอยเลยก็ว่าได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบฉากไหนของหนังเรื่องนี้บ้าง มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ